สวัสดีค่ะลูกค้าวันนี้เราจะมาขัดพื้นห้องน้ำที่เป็นคราบเหลืองเปื้อนแบบนี้นะคะ ด้วยฟองน้ำมิสซิสวาวของเรานะคะมาชมกันเลยค่ะ เพียงแค่เอาฟองน้ำมิสซิสวาวของเรานะคะ ชุบน้ำเปล่าแล้วเช็ดนะคะนะคะคราบเหลืองก็จะออก ถูแล้วขัดไปเรื่อยๆนะคะ เห็นไหมคะคราบเหลืองๆก็จะเริ่มออกหมด เพียงแค่เราใช้ฟองน้ำมิสซิสวาวก้อนเดียวนะคะ นี่ค่ะฟองน้ำมิสซิสวาวของเรานะคะก้อนละสามสิบเก้าบาททำให้ห้องน้ำเราเหมือนใหม่เลยค่ะ